สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องน้องฟ้าตาก็มีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเครื่องใช้ที่เราเอาไปโรงเรียนกันนะคะทุกคนก็อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ กล่องดินสอของเรานั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่ากระเป๋าดินสอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น liquid นั่นเองนะคะทุกคน liquid อันนี้นะคะก็จะเป็น ซื้อจากโรงเรียนนะคะ 20 บาทนะคะ อันนี้ซื้อจากข้างนอกเนาะ10 บาทนะคะทุกคน อันนี้คือสำรองนะคะ อันนี้ไว้ใช้ปัจจุบันเลยนะฝาหายด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็น ไม้บรรทัดนะคะทุกคน แย่งซีนมากเลยนะคะปากกาแดงเนี่ยค่ะทุกคนก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัด Care Bear ที่พับได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบพับได้แฟบแฟบแฟบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ยนี่แม่งเก่งเลย
ไม้บรรทัดนะคะ ที่เราเอาสติกเกอร์ลาย My Melody มาติดนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหล่าปากกาแดงนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาแดงที่เพื่อนให้มานะคะ อันนี้ปากกาแดงทางโรงเรียนให้มานะคะแล้วก็เอาปอกของปากกาน้ำเงินเนี่ยมาใส่นะคะ เพื่อมันจะได้ไม่ซ้ำกับเพื่อนเนาะค่ะทุกคน
โอ้โห
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น
เสียดายหานั่นมันติดคุกซะก่อน
ดินสอนะคะทุกคนเป็นดินสอนะคะ กับ ยางลบนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ
มันถ่ายรูปไว้ ในมือถือแล้วมันมาส่งค่าอยู่
ต่อไปนะคะ
พระรามสองอ่ะ
ก็จะเป็นปากกา
แล้วเราดูแล้วมันแท้
สำรองนั่นเองนะคะ มี3แท่งเนาะ
มันบอกมันจะขายให้1,000
นี่เลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นปากกาที่เพื่อนให้มาคู่กับนี้เลยนะคะทุกคน
ตอนนั้นมันไม่รู้พระหรอกมันเห็นพ่อมัน แล้วบอกเออพรุ่งนี้มาส่งผ้าแล้วเอามาให้นะ
นี่นะคะ อันนี้ก็คือเห็นอยู่บนโต๊ะเพื่อนนะมันไม่มีเจ้าของเพราะว่าอุตส่าห์จะเก็บไว้ให้นะคะแต่ว่าไม่มีคน
นี่ก็รอไปเถอะมันก็ไม่มา ไม่ได้ถามพี่นะ โอ้ยมันติดคุกไปแล้วหาหมา
ไอ้นี่นะคะ ก็เลย ไอ้นี่นะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นปากกาน้ำเงินกับปากกาดำนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ใช้ดีมากอันนี้เราใช้ปัจจุบันเลยนะคะทุกคน15
มันติดยานะ
บาทเองนะ ซื้อจากร้านตุ๊กตาเนาะ เดี๋ยวเราไปดู กระเป๋าต่อไปกันเลยดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นกล่องสีของเรานั่นเองนะคะทุกคน เป็นกล่องสีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน กล่องสีก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดชุบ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 เอาไปตัดอะไรต่างๆนานาที่โรงเรียนนะคะ เผื่อเขาไม่มี ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปากกาสำรองนะคะ ที่มันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ถ้าไม่ใช้มันก็ติดนะคะ แต่ถ้าใช้มันก็ไม่ติด อ้าว ไม่ติดเฉย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ทางโรงเรียนให้มาเนาะ เพราะว่าใช้บ่อยมาก แต่ว่าหมึกแค่ยังไม่หมดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกของตกแต่งนะคะ เอาพกไปเผื่อนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะก็จะเป็น อันนี้เลยนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะ เราก็เอามาเล่นเป็นตักเคปตักนู่นตักนี่ตักนั่นนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็น ที่หนีบขนมลาย Care Bear นะคะ มีทั้งหมด3สีนะคะ อันนี้เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรหนอ เราไม่รู้ชื่อทุกตัวเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ติ่งขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าเราชอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เทปสี ฟ้านะคะทุกคน มีทั้งแบบจิ๋วแล้วก็แบบใหญ่แบบวิบวับเลยนะคะทุกคน นี่นะ ต่อไปก็จะเป็นเทปเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแค่สีชมพูเนาะ แบบเดียวกันเลย แบบวิบวับกับแบบ เล็กนะคะทุกคน อันนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ มีทั้งแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะคะ แผ่นเล็กก็จะมีทั้งหมด3ใบ แผ่นใหญ่น่าจะมีทั้งหมด5ใบนะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่นะคะทุกคน นะ ก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวไปเก็บของอันนี้แล้วก็ไปดูอย่างสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะทุกคน แทนแทนแทน นี่นะคะก็จะเป็นลิควิดนะคะของ DIY โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่นะ นี่นะคะทุกคนสามารถหาซื้อกันได้ที่ DIY เลยนะคะ อันนี้ 23 บาทเนาะ มีทั้งสีนี้ สีส้ม แล้วก็สีเขียวนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามี สีอื่นอีกไหมนะคะ สามารถถอดไส้ออกมาได้นะคะทุกคน คือถอดเข้าถอดออกง่ายมากนะคะทุกคน ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่เราเอาไปเรียนทั้งหมดเลยนะคะ แต่อันนี้แค่สำรองไว้นะคะทุกคนก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ ฝากช่องน้องฟ้าตากลมด้วยนะ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้แรงๆเลยนะคะ ทุกคนก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย